ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่นอกสถานที่นะคะ ช่วงที่แล้วได้เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปว่าโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลหัวหินรีสอร์ทถูกใช้เป็นสถานที่ในการเก็บตัวของสาวงามที่เข้าประกวดในเวที Miss Universe Thailand 2020 ทั้ง 30 คน 3 วันนะคะ 22 23 และ 24 กันยายนที่ผ่านมา พอมาถึงที่โรงแรมแล้วเนี่ยสาวงามแต่ละคนค่ะได้ไปโพสต์ภาพถ่ายรูปกับรถคลาสสิกรวมถึงไปที่สถานีรถไฟหัวหิน แลนด์มาร์คที่สำคัญของหัวหิน แล้วในช่วงค่ำคืนนะคะ เขาได้เดินทางมาที่โรงแรม Intercontinental หัวหินรีสอร์ทอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าร่วมงานกาล่าไนท์ค่ะ การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยมีชื่อธีมว่าปริศนาคือสาวงามแต่ละคนจะแต่งกายแบบปริศนาย้อนยุค สวยสดงดงามเป็นอย่างมากทีเดียว เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศสำหรับงานกาล่าไนท์ในค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่าสาวๆเองเนี่ยมีโอกาสเปิดตัวแสดงความสามารถทั้งร้อง ทั้งเล่น ทั้งเต้นคำว่าเล่นนี่หมายถึงว่าเขาเล่นดนตรีด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีการประกวด ไม่ว่าจะเป็นหาซิใครจะเป็นมิสปริศนา รวมถึงมิสปริศนา Popular Vote อีกต่างหากค่ะ ซึ่งทางด้านของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าดีใจเป็นอย่างมากสาวงามได้เดินทางมาที่หัวหิน ถือว่าเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของหัวหินได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศของงานกาล่าไนท์ในธีมปริศนาพร้อมๆกันค่ะ
เขาว่าเธอแปรพักเงียบเหงา แสงดาวเรียงราย This is love the old roses. Every there were seem to turn it. You're just too good to be true. Eyes above you, you be like heaven, and I thank God I'm alive. You're just too good. And the way that I stare, there's no one else to compare.
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นบรรยากาศของการจัดงานกาล่าไนท์ในธีมปริศนาแล้ว สาวงามแต่ละคนทั้ง 30 คนที่เข้าร่วมในเวทีการประกวด Miss Universe Thailand 2020 คนไหนบ้างที่คุณผู้ชมแอบเชียร์อยู่ ถ้าเกิดว่าเชียร์น้องๆเขานะคะ อย่าลืมค่ะ สามารถที่จะร่วมกันโหวตได้ผ่านทาง True นะคะ ในขณะเดียวกัน อย่าลืมนะ วันนี้เราเห็นแล้วว่าใครได้เป็นมิสปริศนาแล้วใครเป็นมิสปริศนา Popular Vote ต้องไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง ตัดสินใครจะเป็น Miss Universe Thailand ประจำปี 2020 ในวันที่ 10 ตุลาคม 2563 นี้นะคะ ก็สามารถไปชมกันได้ทั้งที่ไอคอนสยาม รวมถึงสามารถชมได้ผ่านทาง VLOOM ค่ะ คุณผู้ชมคะ เอาล่ะ ตอนนี้ได้เวลาต้องพักกันก่อนแล้ว หลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับไปพบกันที่สถานีต่อค่ะ